ต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างที่บอกกันว่าช่วงนี้อาจจะเจอคลัสเตอร์ตามงานต่างๆรวมไปถึงตลาดสดกันด้วยเนี่ยนะคะอย่างที่เทศบาลตำบลแม่สะเรียงเองตอนนี้ก็ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไป ล้างตลาดนะคะเป็นไปตามหลักของสุขาภิบาลอย่างน้อยลดการแพร่เชื้อของโควิด สิบเก้า หลังจากที่พบว่ามีพ่อค้าขายหมูติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ นายมนตรีบำรุงกิจนายกเทศมนตรีตำบลแม่สะเรียงค่ะนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตลาดเช้าแม่สะเรียงนะคะอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนล้างทำความสะอาดตลาดตามหลักสุขาภิบาลมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะหลังจากพบว่าพ่อค้าขายหมูติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างน้อยการฉีดพ่นฆ่าเชื้อแบบที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคค่ะลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการกำชับผู้ประกอบการในตลาดให้ปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นการสวมหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยค่ะต้องมีการล้างมือก่อนแล้วก็หลังเข้าออกตลาดทุกครั้งทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆและมีการเว้นระยะระหว่างบุคคลเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ส่วนผู้ที่สัมผัสหรือว่าใกล้ชิดกับพ่อค้าหมูในระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาขายจะอยู่ในช่วงตีสองถึงเก้าโมงเช้า ก็ขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยด่วน แล้วก็ให้สังเกตอาการของตนเอง หากมีอาการไข้ไอจามมีน้ำมูก จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หรือว่าเหนื่อยหอบ ก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ